สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนแบบ2ตัวให้ดูกันเป็นแนวทางงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 มาดูกันครับสูตรนี้เดินต่ออีกไหมนี่คือสถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับ คำนวณได้2กับ9นะครับออก252เข้าเป็นตัวแรกครับ ถูกเป็นงวดที่ 13 นะครับ ก่อนจะไปคำนวณเรามาดูสถิติสูตรนี้กันก่อนครับ งวดแรกครับ คำนวณได้6กับ3นะครับนี่คือแนวทางเลขเด่นหลักร้อยครับสูตรนี้2ตัวเด่นดีนะครับ ออก352ครับเข้าเป็นตัวที่2ครับ มันจะเป็นหลักร้อยครับ ถัดมาครับงวดนี้ครับ ได้3กับ0งวดนี้ออก392ครับ เข้าเด่นตัวแรกนะครับ มาในตำแหน่งหลักร้อยถูกเป็นงวดที่2ถัดมางวดที่3ครับงวดนี้ได้5กับ2ออก2 4 6ครับ เข้าเด่นตัวที่2นะครับ ต่อมางวดที่4ครับงวดนี้ได้6กับ3ครับในงวดนี้ออก3 2 4นะครับเข้าเด่นตัวที่2ครับ มาในตำแหน่งหลักร้อยครับต่อมางวดที่5ครับงวดนี้ได้8กับ5ครับออก8 5 2งวดนี้มา2ตัวเลยครับแต่สูตรนี้เราจะเน้นไปที่หลักร้อยครับ ต่อมาครับงวดที่6งวดนี้ครับได้8กับ5ครับ ออก8 6 5นะครับ งวดนี้สูตรมา2ตัวเลยนะครับเข้าที่ ร้อยหน่วยแล้วเลขนี้เข้าตำแหน่งหลักร้อยเลขที่8ครับ ต่อมางวดนี้ครับออก3 5 6สูตรได้6กับ3มาด้วยกันเลยนะครับ6กับ3นะครับเลขที่เข้าหลักร้อยเลขที่3ครับ งวดที่8ครับงวดนี้ได้6กับ3เข้าเป็นตัวแรกครับหมายหลักร้อยครับ ต่อมาครับงวดที่9ครับในงวดนี้ได้2กับ9ครับ งวดนี้ออก9 7 8ครับ งวดที่10ครับได้6กับ3ออก6 9 6ครับ ต่อมางวดที่11ครับงวดนี้ได้8กับ5ครับออก8 9 8ครับ ต่อมาในงวดที่12ครับงวดนี้ได้1กับ8ครับออก1 4 5งวดที่13ครับได้2กับ9ออก2 5 2ในส่วนนี้ที่คือผลคำนวณได้13งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ยังเข้าที่ตำแหน่งหลักร้อยอยู่นะครับ ใครกำลังตามมาสู่หลักร้อยแบบ2ตัวอยู่กันดูครับ คลิปนี้ผมจะคำนวณย้อนไปดูตั้งแต่สถิติงวดแรกมาที่สู่เริ่มเดินนะครับ นี้จะเป็นสถิติงวดแรกครับออก352นะครับซึ่งผมจะนำข้อมูล ในงวดนี้มาคำนวณดูกันจะเป็นของงวดวันที่16พฤษภาคม68ครับ ถ้าจะ309ออก352นะครับ เราจะมาคำนวณหาผลลัพธ์ในงวดนี้กันครับ วิธีคิดนำทางสูตรในคลิปนี้ครับเป็นสูตรคำนวณหาหลักร้อยครับ2ตัวเดินดีสูตรนี้ใช้ทำเป็นหลัก10แรกครับ หน่วยแรกบวกกัน2ครั้งนะครับใช้ทำเป็นหลัก10ครั้งที่1นะครับนำบวกกันตำหลักร้อยครั้งที่2ครับอันนี้บวกกัน3ครั้งครับ บวกกับหลัก10ครั้งที่2ครับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้งครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือ3นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับ นำ8บวก4ครับได้เท่า12 18บวก3 21ครับ บวก2 23บวก8 3เป็น33บวกด้วย3ก็ได้36ครับ ตัวแรกงวดนี้ได้เลข6นะครับเราจะบวกไป7แต้มครับ ได้เท่า3งวดแรกครับคำนวณได้6กับ3ครับนี่คือเลขหลักร้อยที่ได้ในงวดแรกครับ ถัดมาครับ งวดนี้ครับท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับงวดที่ออก392ซึ่งเราจะนำข้อมูล งวดนี้มาคำนวณนะครับเพื่อหาเลขในหลักร้อยครับ โดยใช้วิธีคิดดังนี้ครับท่านผู้ชมลองคำนวณตามนะครับ นี่คือวิธีคิด สูตรหลักร้อยนะครับ2บวก4ครับได้เท่า6 6บวก3ได้9 9บวก3 12 20 23ได้ตัวแรกคือเลข3ครับบวกไป7แต้มครับได้เท่า0นะครับนี่คืองวดที่2ครับ ได้3กับ0ครับออก3 9 2ครับ ต่อมาครับสถิติงวดที่3ครับ งวดนี้ครับ สูตรนี้ ได้5กับ2จริงหรือเปล่าท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับ10แรกบวกกับหลักหน่วยแรกครับบวกกัน2ครั้งบวกกับหลัก10ครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่2บวกกัน3ครั้งบวกกับหลัก10ครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน2ครั้งครับหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่อีกครั้ง2บวก4ได้เท่า6บวก1เป็น7 7บวก4 11 18 22 25ได้5บวกไป7แต้มได้เท่า2ในงวดที่3เข้าเด่นตัวที่2นะครับ มาอันดับหลักร้อยครับเป็นงวดที่3นะครับ ซึ่งงวดต่อไปครับ ซึ่งผมจะมาคำนวณที่ดูที่งวดนี้นะงวดที่ออก252เป็นสถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาก็จะใช้ข้อมูล ของงวดนี้มาคำนวณนะครับเพื่อหาเลขที่หลักร้อยงวดที่ออก252ครับ ผล3ตัวท้ายครั้งที่1เรามาดูในแบบนี้กันครับ ของงวดวันที่16พฤศจิกายน68ท้ายครั้งที่1คือ602ครับ ครั้งที่2คือ242ท้ายครั้งที่3คือ389ครับ และท้ายครั้งที่4คือ239เราจะนำมาคำนวณ หาเลขหลักร้อย ในงวดออก252นะครับ โดยใช้วิธีคิดดังนี้ครับใช้ตำหลัก10แรกบวกกับหลักหน่วยแรกคูณ2บวกกับหลัก10ครั้งที่1ครับหลักร้อยครั้งที่2บวกกัน3ครั้งนะครับบวกกับหลัก10ครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน2ครั้งครับหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้งครับ นำไปบวกกับตำหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งได้รับ4บวกด้วย3คงที่อีกครั้งนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองคำนวณดูครับ3บวก4เท่า7 7บวก6 13 17บวก4 21 25 29 32ตัวแรกได้เลข2บวกไป7แต้มได้9ครับ ออก252ครับ ถูกเป็นงวดที่13นะครับ ในคลิปนี้เป็นสูตร คำนวณ ปากหลักร้อยบนนะครับ สถิตินะเดินดีต่อเนื่องเลยนะครับ13งวดติด คลิปนี้เป็นสถิติงวดที่14ครับผมจะคำนวณไว้ชมกันเป็นแนวทาง งวดวันที่16ธันวาคม2568ใครสนใจสูตรในคลิปนี้มาลองคำนวณดูครับ หลักร้อยสำหรับงวดนี้ครับผมจะนำข้อมูล งวดวันที่1ธันวามาคำนวณ ให้ดูกันนะครับเพื่อ หาเลขเด่นหลักร้อย งวดวันที่16ธันวาที่จะถึงนี้นะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้หลัก10แรกบวกกับหลักหน่วยแรกบวกกับหลัก10ครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่2บวกกัน3ครั้งบวกกับหลัก10ครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน2ครั้งบวกกับหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งบวกด้วย3คงที่อีกครั้งครับ ท่านผู้ชมลองคำนวณตามดูนะครับ4บวก2 6บวก5 11 20 28 36บวก9 45บวก8 53บวกด้วย3ผมได้56ตัวแรกงวดนี้ได้เลข6บวกด้วย7แต้มครับได้3สูตรคำนวณหลักร้อย2ตัวงวดนี้ได้6กับ3ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ